อ่าบทที่แปดลูก
บทที่แปด
อักษรสูง
อักษรสูง
มีสิบเอ็ดตัว
มีสิบเอ็ดตัว
ผันด้วยไม้เอก
ผันด้วยไม้เอก
อ่าสะกดคำแรกลูกหอ
หอ
เอ
เอเห
เห ไม้
ไม้เอกเห
เฮ ขอ
ขอ
สระลึกไม้มาลา
ไอย
ไข
ไข
ไม้
เอกไข่
ไข่ สอ
สอ
อีสี ไม้เอกสี่หอหีบหอ
หอเอา
อ่าไม่ใช่ลูกหอ
หอเอ
เอเห ไม้
เอก
เห สะกดลูกตัวอะไรเอ่ย
ขอ อาขา
ขา ไม้เอก
เอกขา
ต่อไปลูกฝอ
ฝอไอ
ไอไฟ ไม้เอก
ไฟ
ไฟลูกต่อไปฝอ
ฝออาฝา
ไม้เอก
ฝา
ฝาหอ
หอ
อ
อหอแม่เอกหอ
หอต่อไปผอพึ่งลูกออกเสียง
ผอ ผอ
อา
อาผา
ไม้เอก
ไม้เอกผา
ผา ทอถุงถอ
ถอ ถอ
อ
อถอไม้เอกถอ
ครับต่อไปลูกขอ
ขอ อี
อีขี ไม้
เอก
ขี
ขี